ท่านสาธุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาญ,ญาโยมพทบริษัทและบรรดาผู้บีสุสมาเนนผู้น,นั่งรับฟังสำหรับวันนี้เป็นวาระที่สองที่ผมมาพูดกับบรรดาท่านทั้งหลาย <c oughs> เรื่องของมโนมยิทธิความจริงผมก็จำวันที่ไม่ได้เลยเทปก่อนกนะ็ว่าทรงเดชปทัธานเอง จำไม่ได้พวนี้มันป่วยจริงๆเป็นนว่าวันที่ก็จะขอยกไว้ก่อนเดือนกรกฎาคมเพราะขออากาศเปิดดูหน่อยว่าเดือนกรกฎาคมนี่มันเป็นที่เท่าไหร่เป็นสองข้ามเดือนแปดตอนนี้มันวันที่เท่าไหร่วันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดมันดีสันเดยอ๋อเอาละเป็นวยเป็นวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมแน่ <c oughs> เป็นนว่าเทพก่อนก็เทพก่อนเนี่ยพูดเขาก่อนคงไม่ผิดความเป็นวันที่สิบเจ็ดจริงๆก็เดาๆนะว,วันนี้ป่วยมากป่วยมากตอนเช้าลุกไม่ก็ขึ้นมีพระมหาวิจิตเจอากุลสีอสีอะไรวิสุทธิเสือคงวิสแล้วก็สีวิสุทธิมโมลี เจ้าคุณบิมมลแล้วก็มหาทองดํานี่ควจริงชื่อท่านดีผมจาไม่ได้แต่เรียกเนนดาเนนดําเป็นมหาประเด็นก็เนกดำเรืย่ยๆท่านมากันแล้วก็มีแขกมามีญาติโยมมาจากมามามาจากนะครปฐมสาม,ม <c oughs> สพรานคนรถหนึ่งก็ลงรับไม่ได้นี่ป่วยมาก ก็เป็นว่าท่านจะมีกับเสียกำลังใจหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ผมก็บอกท่านป่วยเพราะเดิงงไม่ลงไปรับแขกนี่บรรดาญาโยมพระทบิษัททราบไปด้วยนี่ท่านมากันตามเวลายังรับไม่ได้แค่ว่ามานอกเหนือเวลาไม่รับเพื่หาว่าหญิงเลยนะให้ดูความรู้สึกตามความเป็นจริงวะผมเนี่ยแก่แล้ว ในเวลาพักผ่อนมันก็ไม่มีเช้าก็เครียดกลางวันก็ต้องรับแขกถึงสี่โมงเย็นไม่มีใครก็พูดก็พูดคนเดียวไอ้พูดคนเดียวนี่มันเหนื่อยเหลือเกินแต่ว่าเพื่อธรรมะผมพูดแต่หาว่าหาหมอดูแ้่ก็จริงแหละผมไม่เอาด้วย <c oughs> หาหมอดูหาหมอรกักษาโรคผมก็จะให้น้ำเกลืออยู่เสมอ <c oughs> แพทต้องให้น้ำเกลือ <c oughs> ผมจะไปรักษาโลกขากายเขหายเกรงอามว่าวันนี้ก็มาปรความเลวของผมอีกเลวเบื้องต้นยังไม่พูดกันนะในตอนต้นก่อนที่จะเรียนอาจารย์ศกท่านก็มาจะลืมว่าเมื่อวานนี้พูดกันถึงว่าคนเขาทำบาปคือกินเหล้า แล้วไม่ได้สมาทานศีลอยู่ๆเขาก็ทำกันไปนรกรปสวรรค์ได้ท่านเห็นความเร็วความเป็นพระของผมไหมมันเร็วจริงๆผมเป็นพระไม่สามารถจะทำได้นี่ผมเร็วมากความจริงเรื่องส่วนตัวก็ผมทำได้แต่ว่าผมให้คนอื่นเขาไปไม่ได้ แนะนำญาติโยมญาติโยมก็ไม่เข้าใจอันนี้ไม่ใช่โยมเลวผมเลวไม่สามารถจะแนะนําโยมได้ <c oughs> ผมรู้สึกว่าผมเสียศักดิ์ศรีที่ทำ้ากาเสาวพัดเสียศักดิ์ศรีมากต่อมาก็เริ่มจาเอจาจเรียน <c oughs> ก็พอดีเหลือไปเห็นคนทอดแหอยู่สองคนเป็นชายหนุ่ม แล้วก็มีปัญญาถือไยเรือก็เลยเรียกสองคนเข้ามาพอสองคนเข้ามาแล้วบอกกรุณาอาบน้าอาบท่าเสีย <c oughs> ถามเด้ว่าทอดแหววันหนึ่งได้เท่าไหร่เวลานั้นค่าก็เงินสูงเธ้ก็บอกว่าถ้าได้มากถึงยี่สิบบาทบางวันก็ขายได้ประมาณสิบบาทเลี้ยงตัวได้ อเวลานั้นข้าสารถังนั้นก็จะไม่ค่อเต็มบาทดีเก้าสิบตังเพิ่ค่ากับเข้ารู้สึกว่าเธอมีจะได้ดีบอกถ้าอย่างนั้นแล้วก็ในได้เธอได้แล้วเท่าไหร่ก็ช่างเถึดยี่สิบบาทฉันใจ่ายให้ขอวิสุทธิผลความดีสักหน่อยได้ไหมขาถามว่าวิาวสุทธิอะไรเาอาจารย์สุขจะสอนให้คนไปสวรรค์ไตในรกได้เธออยากจะเห็นไหม เธอรู้สึกว่าดีใจ <c oughs> แต่การหากินการค่าสาตารชีวิตบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและเพื่อนวิสุทธิสมณียาจำหนิกันเขามีความจําเป็นคนก็ต้องการดีเหมือนกันแต่ว่าเขาจะดีจริงๆด้านที่ต้องไม่ไม่ต้องค่าสาธารชีวิตแต่เขาไม่มีกินเขาก็มีความจําเป็น อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงตำหน,น,นิในจุนในจุนฆ่าหมูตั้งเยอะเลี้ยงพระสงฆ์วันนิพพานถวาย,พ,ย,าวยพระพุทธเจ้าโดยพระพุทธเจ้ากับยกย่องสรรเสริญไทยเขาในจุนว่ามีผลเลิศแล้วก็มีคนมากมายที่มาเข้าหาพระพุทธเจ้ามาเฝ้าพระเจ้าฟังเทศป็บระโส่วนดาบ้างไปอรันบ้างท่านละหลายเหล่านี้ก็ทำบาปมาก่อนไม่ใช่คนไม่มีบาป อย่างต่องค์ริมานเนี่ยฆ่าคนยิงยิงย,งยิงอยู่แต่องค์สมเด็จพระบรมครูก็ไม่ทรงนังเกียรติทรงเคาะองค์ท่านองค์ริมานจึงเป็นพระอรหันต์นั่นเป็นได้ไม่นานจะนั้นเรื่องอาชีพอย่ายตำหนิกันเขาคุกคนต้องการดีแต่ว่าการเลี้ยงตัวมันไม่ดีไม่มีทางอื่นต้องทำอย่างนั้นถ้าพอหาว่าเขามีทางอื่นทำเขาจะทำ เว้นไม่แต่ว่าคนที่แนะนําแล้วไม่เห็นด้วยจนกรรมที่เป็นอกุศลให้ผลหนักอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกันอย่าได้จงจงคิดถึงตัวเราบางครั้งไม่มีความจําเป็นต้องฆ่าสัตว์เราก็ฆ่าบางคราวไม่มีความจําเป็นได้หยิบของคนอื่นโดยเขาอนุญาตเราก็หยิบบางคราว เราก็เจะโชว์เริ่มนึกถึงสินธรรมด้วยความดีด้วยประเพณีนิยม <c oughs> บางคราวอยู่ดีๆแล้วก็พูด,พดปดมัเทโกหกเพื่อนก็ยังได้บางครั้งนึกสนุกคนมาถือว่าเพณีเป็นสำคัญจะทำบุญบ้านแล้วเจอหน้าเพื่อนเราก็เลี้ยงเราอย่างนี้ก่อนที่จะพูดว่าใครพูดดูทั้งตัวเราซะก่อนเราก็ยังดีไม่พอ อย่างผมก็ไม่กันเป็นกระวาดิผมก็เลวมากผมเดินสุรายาเมาไม่เป็นไม่เป็นจริงๆผมไม่สุบรีผมไม่รักไม่ขโมยใครแล้วก็ผมได้ความรักนี่ต้องคิดนะผมก็ต้องเข้ากับตัวเองเวลานั้นว่าผมไม่ได้ไปปล้ำใครไม่ข่มขืนใครก็มีคนก็ตกลงด้วยนี่ เขาตกลงตรงใจตกลง,กลงมอบกายถวายตัวผมก็ต้องยอมรับผมเป็นผู้ชายต้องมีความเม่ตาปรานีลูกผู้ชายได้าขาดภมูมิหารสี่ขาดเบตตาความรักขาดกุณนานความุงสารไม่เกิดกูลสง,งเคราะห์เพื่อนหญิงที่เป็นเพศอ่อนแอและกลงความวัาหน้าไม่ด้านท่าว้ชาย ความรักที่เกิดในใจเทอก็จะเศร้าหมองที่พูดอย่างคนพานสมัยโน้นผมก็เอาตกลงรักก็รักไม่รักเฉยๆถ้ารักก็ต้องรวมรักต้องสนองความรักให้สมบูรณ์แบบถ้ารักเฉยๆไม่สมบูรณ์แบบก็บแบบค่นั้นปนฏะิบัติตนไม่ครบถ้วนอีกข้อนี้ผมยอมรับผมเลว ก็เลวทุกคนแล้วมาอีกทีหนึ่งการฆ่าสัตว์แต่ชีวิตอันนี้ผมจําได้ว่าตะได้เกิดมาผ้ถูกบังคับให้ฆ่าปลาประมาณหกตัวแต่ว่าถ้ากระโจนกูร้ายนี่ผมเอาอีกนี่มันก็เลวในการชีวิตข่าวขารุรักรวมความว่าความเลวของผมก็มีมากฉะนั้นคนใดที่เขาเลวผมต้องคำนึงเรื่องนี้ก่อน เขาจะเรวขนาดไหนก็ตามเราก็เคยเรวมาอย่างเขาไม่กันบางอย่างที่เราไม่เรวอย่างเขาแต่เราจะพึงเข้าใจว่าเราดีเราก็ยังมีความเรีวรวมความมาเกิดมานี่เราเรวเพราะมาบทพระผมก็เรวอีกเรวมากมากที่กินของญาติของโยมญาิโยมเลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้ว ผมไม่สามารถจะสนองให้ญาติโยมเห็นรู้จักสวรรค์นรกจริงๆได้นี่เลวจริงๆเพราะความเลวก็ผมจึงต้องกระเสือกสนใช้เวลาถึงยี่สิบสามปีเพื่อจะหาทางสนองความดีของญาติโยมพุทธบริษัทคราวนี้มาพ่อสองคนพร้อมยอมรับว่าจะจ่ใยเงินในคนที่ยี่สิบาทมันก็เป็นสี่สิบบาท เต็คนที่นั่งที่นั่นประมาณยี่สิบคนเขาเป็นคนรวยแคบบ่ว่ายี่สิบบาทถ้าคุณเจ้ามาต้องใจครับผมพร้อมออกให้เลยขอให้สองคนมั่นใจเขาพักเงินยี่สิบาททันทีมอบให้เลยให้ัญญามีเข้าใจชื้นเป็นของธรรมดาผมเนี่ยก็เคยจนมาก่อนแต่นี่นี่ก็ยังไม่รวยแต่เวลานี้รู้สึกรวยๆหน่อยแล้ว รวยอะไรไหมรวยความดีที่พระพุทธเจ้าให้ภูมิใจว่าแม้จะมีสมบัติเล็กน้อยก็ยังภูมิใจได้คือมโนยิธิสามารถจะแจกจ่ายกัมมันดาญาโยมพุทธบริษัทได้ถึงแม้ว่าผมจะมีความสามารถอย่างเป็ดๆจะดีเท่าพระอรหันต์้าไม่ได้ไม่เป็นไรยังไงยังไงอยากยมไหลเหงาสวรรค์เหงาสุน,สน,นมรโลกหเหงานิพพาน ทิ้งเงานรกเปรสุรกายได้ด้วยอดีตนาคตได้เท่านี้พอใจผมถือว่าผมรวยอย่างคนเจวโดยจ้างคนเจวรดยจ้างข้ามฟ้าเด็นไปไหนก็ตามท่านได้มายี่สิบสามสิบาทสมัยโน้นก็ปลื่มใจมากกว่าวันนี้รวยผมก็รวยประเภทนั้นไม่ใช่รวยมาแบบมหาเศรษฐีตอนนี้มาพูดเข้าเรื่องเวลาจะหมดอีแล้วพาสองหนมพร้อม าคนนั่งไหลลนะ้นนั้นก็หาเครื่องบูชามาดอกไม้สามดอกดอกละสีแล้วก็ทูบสามดอกเทียนหนักบาทรนย่งเริ่มได้เขียนนโมทายะใส่กระดาษแล้วก็ปิดตาเริ่มนั่งครึ่มครบอาจารย์สุขก็บรรยายความตามไทยให้เธอเมื่อได้สอนอะไรให้ภาวนาเลยวันาะมาประไทน ปรเดี๋ยวเดียวไม่ถึงสิบนาทีสองคนเกรกาดวราเร็วแสงสว่างพุ่งปราดออกแล้วครับอาจารย์สุกถามว่าเธอต้องการเห็นนรกรสวรรค์คนบอกว่าผมทอดปลาเมื่อกี้นี้เวลานี้ผมก็ไม่คิดถึงปลาละแต่ว่าถามอย่างนี้ผมก็เลยอยากจะรู้ไอการทอดแหทอดปลามันไปไหน อาจารย์สุขร้อยไปสำนักพยายมไปถามได้ว่าโทษที่มีอยู่มันถึงไหนท่านปญายมก็บอกว่าโทษของเธอทั้งหมดประมวลแล้วนะถ้าเธอตายเวลานี้เธอต้องตกนรกขุมที่หกหลังจากนั้นจะผ่านบริวารสี่ขุมมาเข้าขุมที่ห้าที่สี่เหมือนกันผ่านสี่ขุมเหมือนกันแล้วก็ผ่านยมโูกินนกเป็นเปรตสุรกายหมด เป็นสต์ฉันเป็นสัตว์ฆ่าสัตว์เท่าไรต้องเกิดเป็นสัตว์ประเภทนั้นให้ครบาตจนครบตัวแล้วก็เป็นสัตว์พิเศษอีกต่างหากทีงจะมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนง่อยคนเปี้อยที่คนหลายชาติพระโทษปานาฏิปัตเธอตกใจหน้าสิบก็อาจารย์สุขถามพระยายบวะผมทํำยังไงครับที่จะคนบาปที่จะพ้นโทษทันหลายเหล่านี้ พระยายมท่านก็นบอกว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอจะดีก็มีทางไปสวรรค์ถ้าเธอมีศีลห้าบริสุทธิ์ยอมรับนับถือรู้ใจเจ้าไม่ลืมชีวิตว่าจะตายตั้งใจว่าจะฟ้อว่าเราจะไปนิพพานท่านสอนอารมณ์ประสูดาวันเลยคนนั้นกราบท่านอาการกราบที่โนนฉะ้ข้าขงตัวที่นี่ก็แสดงอาการกราบ ร่างกายก็ค้อาแสดงการกราบเรียบร้อยที่น้นทำยังไงที่นี่ก็ทำยังไงเพราะว่าจิตกับร่างกายจนให้โยงกันไว้วันนี้สุดคราก็ถามว่าดดการปฏิบัติอย่างนี้ผมมีความดีพอจะไปสวรรค์ได้ไหมครับพราญายอมนึกบอกเจตนานร้ายเธอไม่มีเธอทำให้ความจนดีนครับเวลานี้กํลาลังจิตเธอเป็นกุศลมีมีวิมานเป็นที่อยู่ให้ขึ้นไปด้านสวรรค เขาขอร้องอาจารย์สุก็อยากไปสวรรค์อาจารย์สุก็เลยบอกว่าให้ลาพญยาโยมเสียเมื่อลาแล้วก็ตั้งใจนึกถึงพระอินทร์ก็เห็นพระอินทร์ท่านมาครับประกาศพระอินทร์มาแล้วก็ขอตามท่านไปว่าความดีที่ทําเวลานี้ไปไหนพระอินทร์ก็ท่านก็บอกว่าท่านพาไปบอกความดีที่ทําเวลานี้มันเป็นฌานสมาบัติ อันนี้ไม่พักอยู่แค่สวรรค์ต้องไปฟรมโลกถ้ารักษาความดีอย่างนี้ไว้ถ้าจิตมันเลวลงมานิดหนึ่งถ้าเวลาจะตายเธอจะค้างที่สวรรค์ถ้ากำลังใจขนาดนี้จะไปฟรมโลกท่านก็พาไปไปดูวิมานของเธอที่ปรมมากำลังใจแบบนี้นะวิมานอันนี้จะอยู่ชั้นที่เก้าก็แสดงว่าขอโทษจะอยู่ชั้นที่สิบ แสดงว่าเวลานั้นเทอยังติ้นปรปับอยู่ก็เป็นชานสี่ขั้นหยาบเธอดีใจมากคิดว่มันผ่องใสสวยสดสดงามพอขึ้นไปเท่านั้นแปลงร่างกายเธอประกาศออกมาเลยว่าร่างกายเธอเปลี่ยนว่าเวลานี้ร่างกายผมเป็นพรหมดเลยครับเหมือนพรทั้งหมดสวยสดงดงามมากเธอปลื้มใจมากสดชื่น หน่าตใจข้างนี้เธอก็สดชื่นไอขน้ข้างนม้นดีใจข้างล่างก็ดีใจด้วยเพราะจิตมันโยงกับร่างกายพอเธอต้องเที่ยวไปในที่ต่างๆจบพอจะจะกลับผมก็อยากจะไปสวดเวลานั้นผมอยู่วัดบารุงเออพอผู้อยู่วัดบารุงโคก็ถามเธอว่าพอจะสุขให้เธอไปที่กุติผมเสียมีอะไรบ้างกุติผงรูปร่างเป็นยังไง เธอไม่เคยรู้จักผมมาก่อนเลยเธอบอกถูกหมดของอะไรที่มีความสําคัญพอผมจําได้ถามว่าของเสียงนั้นอยู่ตรงไหน,นลักษณะเปียยังไงเธอบอกถูกหมดกติกว่ายเข้าถึงห้องนอนมีประตูก,กี่ชั้นในกติกมีลักษณะเปียยังไงมีฝาเท่าไรมีหน้าต่างเท่าไรเธอนับเรียบร้อยไปไปมาย่องนับตามในกระเป๋าผองเขา้า เขาบอกว่าฝากตังในกระเป๋าเขาผู้คนเจ้าเวลานี้มีอยู่สามสิบบาทนะครับในยามตรงเป่งเลยเป็นน้่าบชาวบ้านเขาหาตึงถาจริงมาโอทีเขาหากันใหญ่พอบอกสามมีสามสิบบาทอีตอนนี้ถี่จะบ้านเด็ดร้อนมึงก็พักกุกฟักเป็นน้่าวันนั้นได้จริงๆ400สี่ร้อยบาทเศษ็ที่ผมไม่ได้ขอเขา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 สงสารผม ว่าพรขนาดนี้มีสตางสามสิบบาทเลยโ็บอกตามปกติจริงๆเรามีสตางประจํากระเป๋าก็ยี่สิบบาทเป็นประจําเหลือจากนั้นทำอาหารเลี้ยงพระบ้างก่อสร้างบ้างวัดปกครองได้ไม่เท่าไหร่ก็ตามจายหมดจะเหลือคงตัวก็ยี่สิบบาทถ้ามีความจําเป็นไปไหนมาติดยามาไปได้ทันทีเทา่านี้ก็บอกมีเท่าน,นั้นเลยบอกท่านพอแล้ว นี่ตะบรนดาผพ้พิสูจน์สมณเนที่ผมคุยให้กับท่านฟังไม่ใช่โอโอดนะว่ามักน้อยผมมีความรู้สึกอยู่เสมอตามความเป็นจริงเห็นเพื่อนเพื่อนที่ตายไม่มีใครขนะไรไปได้เลยแล้วก็ผมย่องไปดูนนรกแล้วชีวิตของผมผมตกนรกมาหลายขมตั้งแต่ผมที่หกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเรียบผมเคยผ่านมาหลายวาระก็เข็ด ีอยากให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้บ้างเมื่อเธอเลิกจากการเจริญกรรมฐา,านเป็นที่พอใจคนั้นหลายแล้วนั้นก็ประกาศเลยว่าตอนนี้ไปฉันจะให้เข้าสารคนละถังมีคนหนึ่งพูดตอนหนึ่งเดือนอี 3, 4, อ่สามสี่ีสามสี่คนซักบอกฉันให้เธอคนละถังไว้กันรวมความว่าเธอมีิอกาสได้เข้าสารคนล้วก็สอบถ้าหาไม่ทอดแหเธอบอกไม่ทษ แล้วก็เขาจะให้เป็นเนนนงนินเดือนคนละยี <_ d ata> ่สิบบาทต่อหนึ่งเดือนเธอพอใจเพื่อเป็นค่ากับค่าเวลานั้นครูประชาบาลบางทีบางคนได้เงเดือนแปดบาทก็มีสี่บาทก็มีในสิบเดือนได้สิบหกบาทนั่นเธอได้แต่ยี่สิบบาทเข้าสังข์ก็มา,าถองสี่เธอกลายเป็นผู้ธารมกาศคนเข้าถึงพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดหลังจากนั้นแล้วผมขอเดือนจากอาจารย์สุ ชอบใจมากเอาคนที่กำลังทำบาปกินเหล้าแล้ก็เอาคนที่กำลังทอดแหมาทำได้ผมก็คิดว่าวันดดญาโยมของผมั้องไหลท่านก็มีความดีกว่านั้นมากกำลังใจท่านสมบแบบด้วยศรัทธาวยความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาท่านก็ต้องทาได้เฮ้วเวลาความรู้ที่เรียนเขาบอกไว้เลย ผมไม่ปกปิดเพราะหลักสูตรจริงๆที่ผมปฏิบัติมาเรียนมามันยากเหลือเกินยากสําหรับผมจะลืมว่าผมบทเกือบสองเดือนจึงทําได้ขบันดาญ,ญาโยมบริวัรทษัทหลายที่นั่งทิ่นี้เรีนโปรดจจ่ท้อใจพาทำกันแค่สามสี่วันบางคนบอกนานเต็มทีอันนี้บางคนไม่เคยจะทำวันเดียวไม่ได้ก็มาเศร้าซีบอกคอยหาหลักสูตรที่ง่ายกว่านี้ได้ไห ว่าทุกคนก็บอกว่าทำวันเดียวผมสองเดือนเกือบสองเดือนผมไม่บน่นแต่เพื่อนพระที่บวชด้วยกันบางท่านบวชทำถึงสามสิบปีถ้านไม่ได้ตายไปกว่าเยอะเขาตั้งใจทำจริงจนัจ้นบรรดาญาโยมพุทบริษัทชายหญิงและบรรดาเพื่อนพิเศษสมณีที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดให้ภูมิใจในตัวเอง ว่าเราสีความสามารถถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยแล้วก็หมดความสงสัยนีนวว่เรื่องนรกสวรรค์นิพพานบนมาโลกเรียกว่าตายแล้วเกิดไม่จำเป็นต้องไปเวชื่อคำสั่งสอนปรมปร,รารือว่าที่ผิดขึ้นมาใหม่ว่าสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีเทวดาไม่มีตายแล้วศูนย์เราจะไปเชื่อเขาทำไมเนี่ยเราพบกันแล้วหลักสูตรนี้เป็นอย่างนี้ครับหลักสูตรของครู อันดับแรกต้องท่องอิติปิโสทั้งหมดให้ได้ก่อนความจริงวิโสทั้งสามห้องเนี่ยที่นั่งที่นี่ทั้งหมดไม่มีใครต้องท่องว่าได้แล้วอิติปิโสนี่สมรับิไว้ทำามนมนต์แต่ว่าเวลาจะทำธรรมนมนต์ครูจะต้องเจอพระพุทธเจ้าก่อนขอกำลังพุทธบรมีช่วยธรรมนมนต์ถ้าจะถามว่านมนมนต์ทำทำไมอันนี้เต็มอาจารานะครับ นมนุ์เขาจะพรมเวลาก่อนฝึกพอเร,ร,ริ่มจะฝึกก็ก็พรมนมนุกันผีแทรกกันอารมณ์หลงพอเลิกประกาศเลิกก็พรมนมนุอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สมหรูใช้คาถาภาวนาวันณมงคพุทธายะเวลาทูกเข้าไปหาูกศิษฐ์ก็มหอมไม่เชืจจ่ใจ นี่จะไฟไฟไปสองทีน้าใช้คาถาวันโมทายะเพื่อใสยบารมีพระเจ้าสี่พระองค์กับสีอานิะมตไก่เท้าสี่องค์นี้ช่วยสงเครองเขาสว่างไปได้แล้วก็สําหรับข้าครูข้าครูต้องมีจะหรืมว่าของที่บูชาครูคือทูบสามดอกทูบเล็กเล็กก็ได้ แล้วก็เทียนหนักบาทหนึ่งเล่มแล้วก็มีเงินมีดอกไม้สามดอกต่อราสีกัดอกไม้สามสีเงินหนึ่งสลึง <c oughs> สำหรับกันหนึ่งสดงนี่ผมก็ได้เคยศึกษากับพระท่านท่านบอกว่าอย่าไปคิดว่าจะต้องให้เขาเสียเงินเลยเงินหนึ่งสลึงเดืหนึ่งบาทเขาเสียไม่ได้เขาก็จงอย่าดิกับเราเราก็กินไม่ได้ใช้ไม่ได้เงนินจํานวนนี้ จะต้องอาไปซื้อของถาวายพระซื้อหายก็ได้ซื้ออย่างอื่นก็ได้ไปก่อสร้างก็ได้ให้เป็นบุญกุศลบางเงินที่ทุกคนทําจะได้เป็นการตัดโลภะความโลภเป็นทานบรมีและเป็นจารรุุสติจะทําทุกครั้งต้องใช้เงินในสะดงทั้งหมดได้เขียนคําว่านาม,มูพุทธายะลงในแผ่นกระดาษ แล้วพับเป็นสามเหลี่ยมไอ้คนนั้นถือปิดหน้าไว้แล้วก็ภาวนาวันวนะมะพะทานี่วิธีการสอนมีเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากเรื่องการฝึกเตมตราเวลาเธอทำได้จิตใจชานสมาบัติเธอยังไม่เรียกวติดตึงตังตึงตังตึงตังตกขาเปะปะเปะปะอันนี้ต้องช่วยถ้ามือที่บนนมมืออยู่ตีหน้าอกให้จับมือมาวางที่เข่าทั้งสองข้าง วางความลงไปหาเขาที่เป็นอย่างนี้ใะวที่เวลาฝึกถ้ามีผู้หญิงระเราจับมือไม่ได้ก็ต้องมีผู้หญิงสักคนหนึ่งถ้าผู้ชายมาจับมือมันก็จะมันไ,ไม่สวยก็ต้องใช้ผู้หญิงคนหนึ่งมาช่วยกันจับมือผู้ผู้หญิงลง่เงเมื่อเรียนแล้วแต่ปราก็ว่าท่านบอกไม่ต้องมีเหล่าแล้วผมศึกษามาแล้ว เมื่อศึกษามาแล้วเวลาที่จะมาปฏิบัติเมื่อก่อนนี้มาปีศูนแปดผมลองมาแนะนํากับคนได้ประมาณสามสิบคนภาคเหนือนี่นะแต่ตอนนี้ผมอยู่ใต้ใต้สอนได้เจอะแต่ว่าทุกคนไม่มีโอกาสบางไปถึงพรมนี่น้อยเต็มทีครับส่วนมากไปแค่สวรรค์ไปนรกได้ไปสวรรค์ได้ กำลังที่ถึงพรมมีน้อยแต่ถึงนี้ผ่านจริงๆเกือบจะมีไม่กี่คนเพราะว่าสอนตามแบบฉบับของครูต่อมาผมก็คิดว่ากำลังใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษ,ษัสะอาดไม่พอผมก็คิดในใจว่าเราเป็นสาวกของค์สมเด็จพระสัมมาทาัธเจ้าได้ความรู้อย่างนี้เขตเบื้องต้นไปถึงแล้วปลายๆต้องไปได้ ต่อมาก็มาปฏิวัติใหม่ให้ทุกคนตั้งใจสมาทานศีลเมื่อสมาทานศีลให้สมาทานด้วยความเคารพเมื่อสมาทานศีลด้วยความเคารพแล้วหลังจากนั้นก็แนะนำานาริยสัจเบาๆให้มีความรู้สึกว่าทุกคนที่เกิดมานี่เป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์ไม่มีอะไรเป็นสุข ให้เข้าใจเรื่องความทุกข์ตามความเป็นจริงว่าหิวก็ทุกข์หนาวก็ทุกข์ร้อนก็ทุกข์ป่วยไข้มาสบายก็ทุกข์มีความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์มันทุกข์ไปทุกอย่างความป่วยไข้มาสบายก็ทุกข์ความแก่ก็ทุกข์ความพลาดเจ้าของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ถ้าเรายังต้องการเกิดเป็นมนุษย์อีกเราจะมีทุกข์หาที่สุดไม่ได้ ดีไม่ดีทำบาปทิเดเยเราปัญ,ญรกให้ตัดสินใจว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเราไม่ต้องการมันอีกการเป็นเทวดาหรือผมไปสุขก็สุขทั่วคราวไม่สุขนานหมดปรินาบารมีก็ต้องพวงเหลาลเรกเราไม่เอาเราหนีเลยเราจะไปนิพพานให้ทุกคนตัดสินใจว่าต้องการจดเดียวคือนิพพาน แล้วก็ทิ้งจังหวะให้เกิดความมั่นใจหลังจากนั้นก็กระดักปิดหน้าให้ภาวนาวันมะพาทาในเวลานั้นถ้าบอขอทุกคนจงอย่าห่วงอะไรทั้งหมดแม้แต่ชีวิตแร่างกายมันจะตายเวลานี้ก็ฉังเราไม่ห่วงแต่ชินใจให้แน่นอนจะเพราะเวลาหลังจากนั้นก็แนะนำว่าจงอย่ายุ่งกับนิวรณ์ห้า มีวันห้าอย่างมันมีห้าอย่างแต่เราไม่นึกถึงมันเลยนึกถึงอย่างเดียวคือคาภาวนาจะลงไห้ใจเข้าออกให้ใจเขาออ้เขานึกวันลนะมาใจออกเดี๋ยวพัดะตอนนี้บรรดาเพื่อนบิสุทมนเนมมีผลเกินคาดมีการคล่อ,องตัวประแสสว่างพวกหากายที่บอเห็นพระพุทธเจ้าชัดก็เลยบอกทุกคนเกาะชายทุติดตามพระพุทธเจ้าไปจะบอกเกาะชายักดิไม่ถูก เวลานี้ทุกคนต้องการปฏิพันธ์พระพุทธเจ้าในทางคาปฏิพันธ์ทุกคนถึงนิพานหมดแต่มีสภาพแจ่มใสแพร่คลายยับชัดเจนแจ่มใสเหมือนกลางวันเวลาเที่ยงอรบันดา่านพุทธบริษัทธ์ในการแก้ไขนิดเดียวสามารถพบนิพานได้แต่ว่าคนที่ฟังนี้เองจะหาผมบ้าก็ได้นะนิพานเขาศูนย์ของเขาศูนย์ก็าช่างแต่ในพระไตรปิฎกไม่ศูนย์ แลววะาการปฏิบัติของเราก็ไม่สนเราเชื่อของเราดีกว่าเอาละบรรดาท่านอย่างไรท่านาณบอกเวลาสองเครื่องบอกเลิกเถธะหมดเวลาแล้วก็ต้องขอหยุดก่อนลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนผูรรับฟังทุกท่านสวัสดี